หลุม8พา5ครับที่ Robinswood นะครับ น้ำตลอดทางทางขวาซ้ายก็เป็น OB นะครับ จากตรงนี้นะครับจะเหลือระยะประมาณ 250 หลาไปที่กรีนนะครับ ก็เราจะบุกด้วยไม้3จะบ้านะครับ โอ้โห บุกด้วยไม้3มันก็ต้องเป็นโปรนะครับ
Where are my balls? Where's my ball?
สวัสดีครับผมอาจารย์คริสครับ
Mission to the Pros by อาจารย์คริส
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่หลุม 7 นะครับ เป็นหลุมพา3ที่สวยมากๆอีกหนึ่งหลุมนะครับ จะเห็นได้นะฮะว่าที่นี่ นะฮะถ้าต้นไม้โตเมื่อไหร่นะครับคุณผู้ชมครับ ผมให้เวลาสัก 2-3 ปีนะ ต้นไม้ตรงนี้นะครับ มันก็จะโตสูงใหญ่นะครับ โอ้โห คือแบบ ปะเราไปทำงานหนักเพื่อมาเป็น member ที่นี่กันดีกว่านะครับ หลุมสวยมาก มีน้ำอยู่ขวานะครับ และจะเห็นได้ว่าธงปักอยู่ตรงนั้น ตอนนี้ลมนะฮะก็เป็นซ้ายไปขวาจะเห็นได้นะว่าธงก็ปลิวไปทางนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็ควรจะต้องเล็งไปทางซ้ายของกรีนหน่อยนะครับ เพื่อให้ปลอดภัยนะครับจากน้ำนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็จะมาพัตเบอร์ดี้ขึ้นเนินนะครับ เป็นลายซ้าย เล็กๆนะครับ ประมาณ1หลุมครับ ขึ้นเนิน ขึ้นเนิน หลุม8พา5ครับที่ Robinswood นะครับ น้ำตลอดทางทางขวาซ้ายก็เป็น OB นะครับ ก็คือตรงถนนเนี่ยนะครับ เป็นหลุมที่ค่อนข้างจะบีบหัวใจเลยทีเดียวนะครับ อีกอันหนึ่งนะที่อยากจะฝากไว้นะครับ จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ผมชอบทำอย่างนึงคือ ผมจะชอบเช็คนะฮะตำแหน่งที่อยู่ข้างบนนี่นะครับ เพราะนี่คือจุดนะฮะคือไม่ใช่จุดสุดยอดนะครับ แต่จุดสุดท้ายก่อนที่เราจะตีลงมาเนี่ยนะครับ ดังนั้นการเช็คตำแหน่งตรงนี้ และการเช็คตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนั่นเองครับ จากตรงนี้นะครับจะเหลือระยะประมาณ 250 หลาไปที่ กรีนนะครับ ก็เราจะบุกด้วยไม้สามจะบ้านะครับโอ้โห บุกด้วยไม้สามมันก็ต้องเป็นโปรนะครับ นะฮะเราก็จะเขาเรียกว่า lay up นะฮะ lay up ก็แปลว่าการไปวางเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ผมอยากจะ lay off ตัวเองมากเลยนะครับเลิกจ้างตัวเองให้ไปทำรายการนี้แล้ว ตีอะไรกันไม่รู้นะครับแต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับกีฬากอล์ฟกับชีวิตนะครับเหมือนกัน life is golf golf is life นะครับ เราจะตีไปทางซ้ายนะครับก็ทางซอยนี้นะฮะทางช่องนี้นะครับ ด้วยไฮบริดปิง G425 ของเรานะครับแล้วก็น่าจะทำให้เราเปิดนะฮะไปที่กรีนได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ100หลานะครับแล้วก็ลมค่อนข้างจะ ตามนะฮะก็คือ downwind นั่นเองนะครับไม่ใช่ follow wind นะฮะนั้นแปลตรงตัวไปนะฮะ downwind ก็คือตามลมและอาจจะเป็น left to right ก็เป็น cross wind นะฮะก็เป็น left to right คือซ้ายไปขวาด้วยนั่นเองครับ โอเคครับก็ผมคิดว่าเราจะเล็งไปประมาณทางซ้ายของธงหน่อยก็คือกลางกลางกรีนนะครับ แล้วก็เผื่อลมอาจจะหอบๆไปบ้างนะครับอย่าไปเล็งตรงธงนะแม่เพราะว่า มันมีพื้นที่นิดเดียวครับเดี๋ยวมันหลุดออกไปได้นั่นเองนะครับไปลองดูฮะ โอ้โหจะเห็นอิทธิพลของลมมากๆนะครับในลูกนี้ พอลูกออกไปปุ๊บเนี่ยนะครับลมเนี่ยก็ฟูนะครับหอบลูกไปนะครับ แล้วก็สารภาพว่าอาจจะตีโดนไม่ได้ดีที่สุดไม่ได้มีการกัดหญ้าเลยแสดงว่า <laughs> ท็อปเจริญนิดๆครับผมท็อปเจริญตามลมอีกต่างหาก ครับก็จะเห็นได้นะครับบนกรีนนะครับจะมีรอยตก ของลูกอยู่ตรงนั้นนะครับแต่เพราะว่ามันตามลมแล้วมันติด top มานิดนึงเนี่ยนะครับคือมันโดนไม่ clean อ่ะคือมันโดนพวกร่องข้างล่างไม่ใช่ร่องตรงกลางนั่นนะครับมันก็คงจะมี spin ก็จริงแต่ว่ามัน spin ปุ๊บแล้วมันก็เด้งมาตกตรงนี้เลยทีเดียวครับเมื่อกี้ผมเดินไปนะครับประมาณ18ประมาณสัก10ไม่ใช่ประมาณสัก15หลานะครับจากตรงนี้ ซึ่ง มันจะตัวนี้จะขึ้นแต่ตอนนั้นจะลงนะฮะ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นการชิปประมาณสัก สัก12 หลาแล้วกันเนาะ12 หลาผมจะเลือกนะฮะตัว sand wedge นะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมจะต้องเข้าใจว่า ตรงนี้นะครับทาง เขาเรียกว่าแฟร์เวย์ที่อยู่ข้างๆกรีนนั้นมันก็ slope ลงมาแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะต้องมีการเพิ่มองศาให้กับเวจเราอยู่แล้ว ซึ่งคุณอาจจะมีองศา 56 บน sand wedge แต่พอมันมาเพิ่มอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะยิ่งทำให้ องศาของเวจมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องมีการเขาเรียกว่าชิปนะฮะให้มันไปที่จริงถ้าเลือกเวจได้อาจจะต้องไปเพิ่มเป็น gap wedge ด้วยแต่ไม่เป็นไรหยิบมาแค่ sand กับ lob wedge ก็เอา sand wedge แหละครับแล้วก็พยายามชิปนะฮะให้มันไปตกบนเนินและให้มันไหลลงไปนั่นเองครับ ขวาเยอะหน่อยนะฮะโอเค มา หลุม9เนี่ยนะครับที่ Robinswood เป็นหลุมที่เรียกได้ว่าเป็นยังไม่ signature hole นะครับแต่ก็ถือว่าสวยมากๆนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าน้ำนั้นกว้างกว่าแฟร์เวย์อีกสักครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือดูคลับเฮาส์นะครับ นึกว่านะครับเป็นพวกปราสาทของพวกชีคอามัดนะฮะที่ตะวันออกกลางเลยทีเดียวนะครับ ดูยิ่งใหญ่และอลังการมากๆ แต่แค่นั้นไม่พอนะครับ ต้องมาดูตรงนี้ครับ โอ้โห นี่เลยนี่ฮะนี่เลยครับ จากนะฮะตีกอล์ฟอยู่ที่ประมาณดูไบอาบูดาบีนะครับ เราก็มาตีกอล์ฟที่เซี่ยงไฮ้หรือว่าเบจิงแล้วเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งนั่นเองนะครับ มีสะพานข้ามไปนะครับ เหมือนจะเป็นบ้านจีนหรือที่นี่เขาเรียกว่า Chinese House นั่นเองนะครับ แต่แลดูแล้วมันเหมือนจะเป็น Chinese Palace หรือจะเป็น Chinese Temple มากกว่า ว้าว สวยงามมากๆเลยนะครับ คือจะบอกเลยว่า แม่มาตีที่นี่วันนี้นะครับ รู้สึกว่าสนามที่นี่น่าจะเป็นสนามที่อลังการและสวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย แล้วถ้านะครับมีสนามไหนที่คิดว่าก็สวยแล้วน่าไปน่าตีนะครับ ก็ติดต่อทางเรามาได้นะครับ Mission to the Pro กับอาจารย์คริส เดี๋ยวเราจะไปตีให้แน่นอนเลยครับผม ตอนนี้นะครับเหลืออยู่นะฮะประมาณสัก 60 กว่าหลานะครับ ตามลมด้วยนั่นเองนะฮะ ระยะเท่านี้เราใช้การ pitch กันดีกว่านะครับ ผมก็จะมีเวจอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แล้วเราก็จะรู้ครับว่าแต่ละตัวนั้นนะฮะถ้าเราทำประมาณ half swing เนี่ยเราจะ pitch ได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย เวจตัวนี้นะครับจะเป็นตัว 48 นะครับ แล้วผมก็จะนะฮะเขาเรียกว่า pitch นะฮะก็คือครึ่งวงนะฮะ แล้วก็น่าจะนะครับถ้าทุกอย่างออกมาตามที่เราซ้อม เราจะรู้ครับว่า wedge 48 half swing ก็น่าจะได้ประมาณ 60 หลาครับ โอเคไหมแต่ตามลมด้วย โอ้
Where are my balls? Where's my ball?
ก็จะเห็นได้นะครับว่าผลงานนั้นออกมาย่ำแย่มากนะครับ กอล์ฟก็อย่างเงี้ยนะครับ บางวันเราก็จะตีดีตีไม่ดี วันนี้ตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะ เมื่อกี้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นฮะมันเหมือน มัน pitch แล้วมันไม่ส่งไปครับ มันก็เลย โดนไม่ดีแล้วก็ให้น้ำหนักไม่พอนะฮะ ไม่เป็นไรก็ เหลือนะฮะพัตขึ้นเนินระยะไกลมากนะครับ ก็พยายามทำให้ได้2พัตครับ เราต้องคิดว่า นะฮะอดีตไม่สำคัญปัจจุบันฉันรักสิ่งที่ฉันจะทำนั่นเองนะครับ ก็ลองดูฮะ two putts หนึ่งข้อมูลนะครับที่ พี่ๆเพื่อนๆก็รวมถึงตัวผมเนี่ยช่วยบอกตัวเองกันก่อนก็คือ เราจะต้องมานะครับ ดู เรื่องราวของหลังหลุมด้วยนะครับเมื่อกี้มันก็ขึ้นเนิน และผมก็เห็นแล้วแหละครับว่ามันก็จะอยู่ลงเนินตรงนี้นะครับมันก็จะมีการลงมา แต่บางครั้งเนี่ยนะครับเราจะต้องมีการดูนะครับว่าหลังหลุมเนี่ยจะมีอะไรหรือจะมีสตอรี่อะไรเกิดขึ้นบ้างถ้าจำได้นะครับในหลุมที่เป็นหลุมน้ำตกผมก็พัด โดยที่ดูแต่หลุมโดยลืมดูไปนะว่าข้างหลังหลุมเนี่ยมันเริ่มเทลงมาเนี่ยครับเมื่อกี้ มาถึงปั๊บแล้วโอ้โหแล้วอยู่ดีก็วิววิวกลิ้งนะฮะมาตรงนี้เลยทีเดียวครับก็ จะต้อง save 2 putt ให้ได้นะครับขึ้นเนินครับลายขวาประมาณสักหลุมหนึ่งฮะลองดูครับ <laughs> เมื่อกี้มีเด้งเล็กน้อยด้วย ถ้าเลยนะมึงเอ้ยโอ้โหไม่อยากจะคิด
ผ่านไป 9 หลุมนี่นะครับ โอ้โห ตีไป 39 ครับคุณผู้ชมครับ แต่ก็เหนื่อยแสนเข็ญมาก ๆ นะฮะ มีทั้ง 1 double 2 โบกี้ แต่ยังมีอีก 1 เบอร์ดี้มาช่วยชีวิตแถมยังมีการ save par ไกลอีก 2-3 หลุมเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดู 9 หลุมหลังเนี่ยนะครับ ที่สนาม Robinswood ว่าสนามจะสวยและมันขนาดไหน และผมจะตีดีขนาดไหน เอ๊ะ หรือจะไม่ดี มาดูกันต่อแล้วกันนะครับ
Mission to the Pros by อาจารย์คริส